ไปเดินไปลูก ไอ้ทำอะไร ฮะ งั้นมานี่ มาตรงนี้ลูก อุ้ยนั่นนั่นนั่นมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เราไม่ด้วย พี่จอนอยู่ไหนนะ พี่จอนอยู่ไหน ดูสิ พี่จอนจอนอยู่ไหนลูก โอ้โหชอบโอ้โหชอบ นี่ไงลูก ตรงนี้ นี่ไง อันนี้เลย ไหน นี่ไงลูก ตรงนี้มา ดี เห็นยัง เห็นยัง บีนี่ไง ไม่ไปนู้นลูกกลับมากลัวกลัวนะ เดี๋ยวน้องวันดีมาแน่นะไม่เอาไม่เอา บีกลับมา กลับมาทางนี้ลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไงบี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  นั่น นั่นเอาเลยเลยบีนี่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 บีบีบีมานี่ นี่ไงนี่ไง นี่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 นั่นนั่น อะไรอะไร อะไรแล้วลูกไหน นั่นนั่นนั่น นั่น เห็นยัง เห็นยังคะ ฮะ เห็นยัง ไหนพี่โบอยู่ไหนพี่โบโบพี่โบมาเร็ว เห็นยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาหนูมาให้นะลูกนะ ไหนไปดูสิ มาออกมาลูก ไหน จอนพี่จอนอยู่ไหน พี่จอนมากินข้าวเร็วๆลูก ไหนดูสิดูพี่จอนจ้ะลูก ไหน ไหนพี่จอนอยู่ไหน ฮะ พี่จอนเบบี้อยู่ไหนลูก บี ถ้าไม่เอาเชือกผูกเขาไว้นี่ก็กลัวว่าเขาหนีนะคะ เพราะว่าอยู่กรุงเทพมัน มีตึกสูงเยอะ ก็เลยไม่กล้าปล่อยให้เขาเดิน และวาสนาก็เป็นแมวที่ขี้กลัว เป็นแมวที่ขี้กลัว บีไม่ไปตรงนั้นลูก ไปไม่ได้ตรงนั้นน่ะ กลับมา ไม่ได้นะคะ กลับมาเร็วๆ อ่ะ นี่ พี่จอนอยู่ไหน พี่จอน พี่จอนมากินข้าวเร็วๆ วันนี้ไม่เห็นพี่จอนเลย ไม่ไปลูก ไม่ไป กลับมา บีกลับมา มามีบอกไว้ให้กลับมาไง ไหน ไหนตรงไหน ไปดูซิ ดูซิ ดูซิ <laughs> พี่จะขึ้นเอาอะไรลูก โอ้โห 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 เจ้าอะไรคะ พี่ไม่ไปตรงนั้นนะลูกนะ กลับมา กลับมา เฮ้ย เฮ้ย งู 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 นั่น เดี๋ยวพี่กลับมา ออกมาเลยลูก ไหน ไหน ดูซิ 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 ดูสิคะ ไม่ไป ไหนจะไปไหน ดูมัน ไหนเบบี้จะไปไหน เดี๋ยวพี่จอนมาเนี่ยนะ กลับมา กลับมาก่อน มาหาแม่